อ้าวสวัสดีครับพี่น้องชาว เอ็ม จี พี Mall ทั้งหลายนะครับ เออวันนี้จะมาสอนวิธีการซื้อสินค้าใน เอ็ม จี พี Mall นะครับ เพราะว่า วันที่เก้าเราจะได้เฮกันแล้วครับ คือใช้ M-Cash ซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเรียนรู้มาฝึกครับ เพราะยังไงเราก็ ต้อง ยืนอยู่บนขาของตัวเองให้ได้นะครับ โดยเฉพาะ กลุ่มคนสวทั้งหลายนะครับ มาดูคลิปนี้ทำเป็นเลยครับ ผมจะทำแบบละเอียดละเอียดให้ดูนะครับ อันดับแรกไปที่โคมนี่ครับ ถ้าใครยังไม่มีลิงก์มันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ลิงก์เข้าหมอของเรานะครับ นี่เป็นหน้าแรกนะครับ เราเข้ามาเราก็จะเห็นแบบนี้นี่เป็นหน้าแรกนะครับ สวยงามมากครับ ตื่นเต้นไหมครับพี่น้องเอาหลังจากนั้นครับให้เราไปสามขีดตรงนี้ครับ ไปที่สามขีดเลยครับ ไปที่สินค้าทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ครับ เรามีสินค้าถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ สินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ ลดต้นทุน ค่าครองชีพได้อย่างแน่นอนครับ นี่แค่เพียงเริ่มต้นนะครับ มันจะมาพาเรามาหน้าสินค้าเห็นไหมครับ หลังจากนั้นจะมันไหลขึ้นไปนะครับ มันจะมีให้เราเลือก ตอนนี้มีอยู่สี่ช่องครับ ใครอยากดูอะไรก็เข้าไปเลือกดูได้นะครับ นี่แค่เริ่มต้นนะครับ บอกแค่เริ่มต้นนะครับ แต่ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ผมก็ อ่ะเดี๋ยวจะสาธิตดูเอาตัวนี้ครับ กดดาวนี่นี่ครับ ซองเท่าไหร่เจ็ดบาทนี่ครับเห็นไหมครับ ให้เราติ๊กที่สินค้าเลยครับ ติ๊กสินค้ารอแป๊บนึงครับเน็ตก็ช้าหน่อยครับ มันก็จะขึ้นวูบวูบวูบแบบนี้ครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะซื้อหลายอย่างรวมกันให้เราเพิ่มไปในตะกร้าก่อนนะครับ แต่นี่ผมจะ สาธิตให้ดูการซื้ออย่างเดียวนะครับ ก็กดซื้อได้เลยครับ ซื้อสินค้านี่ครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ ถ้าจะเอากี่ชิ้นเราก็บวกไปนะครับ ถ้าจะเอา สองชิ้นก็บวกเป็นสองครับ หรือจะเอาสิบชิ้นก็บวกเป็นสิบชิ้น ให้พอร้อยนะครับ แต่ผมจะลบก่อนนะครับ เอาสาธิตดูก็แค่หนึ่งชิ้นก่อนนะครับ หลังจากนั้น กดซื้อสินค้าเลยครับ อ้าวมันจะจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมารายละเอียดให้เราดูแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่เอา เรากดตรงที่ถังขยะนี่กดทิ้งไปเลยครับ ถ้าไม่เอานะครับ หรือถ้ามีคูปองส่วนลดก็ใส่ตรงนี้แล้วกดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้กดดำเนินการต่อครับ ถ้าเราจะซื้อกด ดำเนินการต่อครับ มันจะมีบางช่วงบางตอนตอนเชื่อมกระเป๋านะครับท่านอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่า ถ้าเชื่อมกระเป๋ากับ Trust Wallet เนี่ย กล้องอัดหน้าจอมันจะ ปิดบังไม่ให้เห็นนะครับหลังจากนั้นเห็นไหมครับ ผมได้ใส่ชื่อเคยซื้อแล้วนะครับ แล้วก็กดบันทึกมันก็จะจำชื่อเราไว้ในช่องเหล่านี้นะครับ แต่ผมเพราะผมเคยซื้อแล้วนะครับ ผมก็ไม่ต้องกรอกใหม่นะครับ แต่ทุกคนต้องกรอกใหม่นะครับ ยังไม่เคยซื้อ กรอกชื่อ กรอกที่อยู่นะครับ ตรงนี้ถ้ามีนะครับบริษัทก็ใส่ไปครับ ผมใส่ไปเรียบร้อยนะครับ อีเมลเบอร์โทรใส่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าในกรณีที่เรา จะจะเอาเอาที่อยู่อื่น ไม่ใช่ที่อยู่ตามบัตรประชาชนก็กดตรงนี้ครับ เป็นที่อยู่ตามปัจจุบัน สมมุติว่าเรา ย้ายไปอยู่ที่อื่นชั่วคราวไงครับ เราใช้เขาส่งไปที่นั่นเราก็กดตรงนี้ มันก็จะมี ให้เรากรอกเพิ่มเห็นไหมครับ กรอกเพิ่ม แต่ถ้าเราไม่ไม่ไม่เอาเราก็กดกลับคืนครับ หลังจากนั้นเราก็ไหลขึ้นไปครับ ใส่ที่อยู่เรียบร้อยแล้วก็ไหลขึ้นไปครับ ให้ติ๊กเห็นไหมครับ ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆติ๊กตรงนี้ครับ ติ๊กให้เป็นสีแดงนะครับ ติ๊กเรียบร้อยนะครับ ก็ไหลขึ้นมา กดนี่ครับเห็นไหมครับ ยอมรับการชำระสินค้า ติ๊กตรงนี้เลยครับ รอแป๊บหนึ่งเนาะเน็ตผมมันก็ช้า ข้อมูลมันเยอะครับ หลังจากนั้นมันขึ้นแบบนี้นะครับ มันให้เรา confirm นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ดูเลขที่การสั่งซื้อนะครับ วันเดือนปี กดตรงนี้เลยครับ เราจะไหลดูก่อนก็ได้นะครับ ที่อยู่ บริษัทที่เขาจะส่งให้เรานะครับ อ่า หลังจากนั้นก็กด confirm ตรงนี้ครับสี กดเลยครับ ทีนี้มันมาหน้านี้นะครับ คือเขาให้เราเชื่อมกระเป๋านะครับ เราจะเชื่อมมันไหนก็แล้วแต่ หรือเรามีกระเป๋าอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ ให้เรากดตัวนี้ครับ เพราะถ้ากดตัวนี้มันมันจะไม่ไปนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ก็ให้เราต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับ มันจะเด้งไปหากระเป๋าเราที่เรา ที่เรามีอยู่นะครับ ให้เราไป เชื่อมกระเป๋านะครับ กดตรงนี้ครับ หลังจากนั้นให้เรากดนี่เลยครับ ตัวนี้เลย กดตัวนี้เลยครับ Connect เลยครับ มันจะเด้งมาที่หน้า Trust Wallet นะครับ เพื่อให้เรา เข้าสู่ระบบกระเป๋าของ Trust Wallet ที่เราผูกเอาไว้นะครับ แล้วก็ เราตั้งรหัสเข้า Trust Wallet แบบไหน เราก็กดแบบนั้นแหละครับ รหัสตัวนั้นแหละครับ หลังจากเราเข้าสู่ระบบ กดรหัสเข้าสู่ระบบมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยน chain ก่อนนะครับ เพราะตอนนี้มันเป็น chain ของ Ethereum เห็นไหมครับตัวนี้ครับแหลมๆนี่ไม่ใช่นะครับ เราติ๊กตรงนี้เลยครับ เพื่อเปลี่ยน chain นะครับ เห็นไหมครับมันเป็น Ethereum อยู่ให้เราเลือก chain นะครับ Smart Chain กดเลยครับ เห็นไหมครับ มันเปลี่ยนแล้วเป็นรูปนี้แล้วเห็นไหมครับ เป็น Smart Chain นะครับนี่ครับ หลังจากนั้นให้เรากด Connect นี่ครับ กด Connect เลยครับ มันจะเด้งมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะใช้เหรียญไหนจ่ายค่าสินค้า ระหว่าง M Happy กับ M Cash นะครับ เราก็ใช้ M Cash ก็ได้นะครับ M Happy ก็ได้ ผมจะกด M Cash ตรงนี้นะครับ ติ๊กเลยครับ มันจะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเรากดนี้เลยครับ ติ๊กตรงนี้เลยครับ มันขึ้นมาให้เรา confirm ครับ ให้เรากด confirm ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นมันจะหมุนแบบนี้นะครับ ให้เรากดออกจากเว็บไซต์นะครับ กดออกเลยครับ มันให้เรากดรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ รหัสผ่าน Trust Wallet นั่นแหละครับ หลังจากนั้นมันก็จะ พอเรายืนยันรหัสผ่านแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากด confirm นี่ครับ เราต้องยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ ยืนยันรหัสผ่านอีกทีหนึ่งนะครับ หลังหลังจากกด confirm แล้วนะครับ ยืนยันอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็ปล่อยมันครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเครื่องหมายคำว่าถูกต้องนะครับ เราก็กดคำว่าโอเคนะครับ กดโอเคนะครับ อีเมลส่งมาแล้วครับ เห็นไหมครับ มันก็จะ เด้งกลับมาให้เราเห็นรายการการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ เลขเลขที่การสั่งซื้อมันจะบอกหมดเลยครับ วันที่ อย่างบอกหมดเลยครับ นี่ครับ สินค้าบอกหมดเลยครับ ให้เราไหลดูก็ได้นะครับ นี่นะครับ เยี่ยมไหมครับ เยี่ยมไปเลยครับ ทีนี้ไปดูที่อีเมลนะครับ เขาจะส่งใบเสร็จให้เราที่อีเมลนะครับ เราก็ จะไปหน้าอีเมลนะครับ ไปดูกันที่อีเมลเลย แป๊บนึงครับ นี่เห็นไหมครับ เอ็ม จี พี นะครับ ผมหลายรอบแล้วนะครับ สั่งวันนี้เพราะว่าต้องการฝึกด้วยนะครับ เพื่อจะมาทำคลิปให้พี่น้อง เดี๋ยวเราไปคลิกดูข้างในครับ กดตรงนี้ครับ นะครับขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อสินค้านะครับ มันก็จะมีเลขที่มีเป็นใบเสร็จ ถ้าครบ เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบบาทขึ้นไปก็ส่งฟรีนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนคงทำกันได้นะครับง่ายๆแบบนี้ สงสัยตรงไหนก็ พิมพ์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็คงจะ แค่นี้นะครับมันจะยาวเกินไปแล้วครับคลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ครับ ขอให้ทุกคน ฝึกนะครับไม่ต้องกลัวมันจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องกลัวครับทุกอย่างแก้ไขได้ครับ ฝึกเองพอเราทำได้เองสักครั้งเราจะเกิดความภูมิใจนะครับแล้วเราจะทำได้ครั้งต่อไปนะครับ ยืนอยู่บนขาของตัวเองให้ได้ครับพี่น้องครับเพราะไม่มีใครอุ้มเราได้ตลอด แม้แต่ลูกเราเองเรายังอุ้มเขาไม่ได้ตลอดนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ